สวัสดีครับ มิตรสหายสายสองล้อท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE SOLO Thailand by น้ำหม่อมนะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสองล้อนะครับ สารพันสาระในแวดวงสองล้อนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะพี่น้องเนอะมา ตอนนี้มาเข้าต่อกันต่อครับ ฮอนด้าเปลี่ยนโลกตอนที่ 7 แล้วครับพี่น้อง นะครับ เหลือระยะทางอีกยาวไกลแน่นอนครับพี่น้องตอนนี้มาถึง part ที่ 7 เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์แล้วครับ ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Honda โดยรวมทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะร้านค้าร้านตัวแทนจำหน่ายที่เกิดขึ้นมานะครับ Honda ก็มีการพัฒนาพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้ามองภาพตรงนี้ผมว่ามันคล้ายๆยุคของ AP Honda ในบ้านเราอะครับนะยุค AP Honda ยุคแรกๆที่จะเปลี่ยนเป็น AP Honda นะครับ มันคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็เรียกว่าขยายเครือข่ายมีการปรับปรุงร้านตัวแทนจำหน่ายมีทำการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ โดยให้ร้านตัวแทนจำหน่าย มีส่วนในการเข้ามาร่วมการตัดสินใจรวมทั้ง การโฆษณาการขายอะไรพวกนี้นะครับ โดยทาง อเมริกันฮอนด้าก็มี เม็ดเงินลงไปช่วยเหลือด้วยนะครับ ช่วยอุดหนุนร้านพวกนี้ด้วยช่วยสนับสนุนร้านพวกนี้ให้ทำกิจกรรมพวกนี้นะครับ ทั้ง การโฆษณาอะไรพวกนี้ก็นำเสนอหมดนะโดยเฉพาะภาพลักษณ์ของร้านมอไซค์ที่ติดลบกับคนอเมริกันที่ว่าเป็นร้านสกปรกโสมมไม่น่าดูไม่น่าเดินเข้าไปเงี้ยฮอนด้าเปลี่ยนใหม่หมดครับ ส่งสารไปถึงผู้จัดการทั้งหมด ต้องปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ พนักงานต้องมีความสุภาพเสื้อผ้าต้องสะอาดเรียบร้อยนะครับ การพูดการจาอะไรก็ต้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่ไปตะคอกไปอะไรใส่ลูกค้าไม่ได้นะพี่น้องก็ยิงสไตล์นี้แหละครับ คือมีการพัฒนาหมดนะครับ มีการปรับปรุงพัฒนาหมด แล้วก็มีการจัดอบรมนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือแคตตาล็อกโบชัวอะไรมีจัดให้พร้อมในโชว์รูมต้องมีพร้อมนะครับ มันคล้ายๆฮอนด้าในบ้านเราคล้ายๆฮอนด้าที่เป็น only นะครับผมตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายก็คงเป็นขาย only นะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะของฮอนด้าในอเมริกาเองก็ขายฮอนด้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยนี่ครับผมนี่นะครับก็เรียกว่ามีการปรับปรุงพัฒนาใหม่หมดเลยพี่น้อง นอกจากทำพัฒนาขยายส่งเสริมการขายให้กับพวกร้านตัวแทนจำหน่ายร่วมกันแล้วอะไรเงี้ยมีกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีการจัดอบรม มีการปรับปรุงหน้าร้านปรับปรุงพนักงานอะไรเงี้ยครับผม ร้านก็ต้องทำให้สะอาดสะอ้านนะครับ ชุดทำงานก็ต้องสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ไม่ใช่สกปรกเลอะเทอะอะไรนะครับ หน้าร้านโดยเฉพาะ พนักงานขายทั้งหลายนะยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดีครับผม ไม่ใช่คือสร้างความเชื่อมั่นนะเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นสร้างความศรัทธาให้กับ ลูกค้าชาวอเมริกันในยุคนั้นที่แอนตี้รถมอเตอร์ไซค์ณขณะเดียวกันนะครับ การที่ Honda ปรับ มา ปรุงภาพลักษณ์ ด้านนี้ด้าน ร้านตัวแทนจำหน่ายของตัวเองแล้วรวมทั้งผลิตภัณฑ์ตัวเองให้เป็นที่ยอมรับแล้วนะครับมันก็เป็นผลดีต่ออุตสาหกรรมรถมอเตอร์ไซค์โดยรวมในอเมริกาที่ถูกมองเป็นภาพลบตลอดนะครับว่าพวกเป็นพวกดีพวกเถื่อนเนี่ยตอนนี้ฮอนด้าอเมริกันฮอนด้าเองก็บอกมาว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะครับนี่ก็เกิดความเชื่อมั่นให้กับ ลูกค้าที่เดินเข้าไปในร้านของ Honda นะครับ ก็รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาอะไรเงี้ยครับจากที่เคยสกปรกโสมมร้าน ขายมอเตอร์ไซค์ที่เคยเห็นมามันไม่ใช่แล้วนะครับ การพูดจากกิจกรรมต่างๆการโฆษณาอะไรก็มีหมดมีแจ้งข่าวสารไปถึงลูกค้านะครับ ร้านไหนที่สกปรกก็มีคนก็ไม่มีคนเข้าไปใช้บริการเนี่ยและจากการที่ Honda มีเงินสนับสนุนช่วยเหลือร้าน dealer นี่ก็ทำให้ร้าน dealer เองก็ active นะครับ active ตัวเอง นะครับมีความพยายามในการขายก็ มีความ เชื่อมั่นมากขึ้นว่ากันเถอะในการขายนะครับในการนำเสนอต่อลูกค้ารวมทั้งมีการ ผูกมิตรกับ ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงผู้เด็กตลอดถึงพวกผู้ชายด้วยนั่นแหละเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ร้านค้าเองก็ได้ให้ความสำคัญกับพวกนี้ด้วยก็เรียกว่าไปในทิศทางเดียวกันนะ ตอบสนองนโยบายของ อเมริกันฮอนด้าที่เน้นเรื่องนี้นะครับ มันก็เป็นคงช่วงหลัง 3-4 ปีที่ขาย ฮอนด้า50 ได้แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า Honda Dream C70 กับ Honda Benly นะกับย้อนเข้าไปขายอีกล็อตใหม่เนี่ยเมื่อไหร่นะครับผมพยายามหาข้อมูลตรงนี้ไม่มีนะครับผม เลยไม่รู้ว่าขายยังไงแต่รู้แน่ๆว่าตอนนี้ขาย Honda 50 ตัวเดียวเนี่ยที่เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับก็เรียกว่า พลิกโฉมให้ Honda กลับมาพังงาดได้พี่น้องกับรถเล็กๆตัวนี้ไม่น่าเชื่อ รุ่นเดียวครับ Honda ส่ง โจมตีหนักนะครับ นี่แหละครับผม มาถึงตอนนี้ที่สร้างภาพลักษณ์นะครับก็ทำให้ ลูกค้ามีความมั่นใจขึ้นก็อย่างที่บอกมาตอนแรกๆนะครับผมนะครับในโชว์รูมเองก็มีรถให้ลูกค้าได้ทดลองขับได้ลองขี่มีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนหาข้อมูลด้วยกันเก็บข้อมูลด้วยกันนะครับ ก็เป็นความพยายามที่ทาง อเมริกันฮอนด้าต้องการขจัดความสัมพันธ์เชิงลบที่ชาวอเมริกันมีกับร้านขายรถจักรยานยนต์ทั่วไปหรือรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยออกไปให้หมดนะครับรวมทั้ง ส่งเสริมภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมรถมอเตอร์ไซค์ในอเมริกาหรือรถจักรยานยนต์เนี่ยไปในแนวทางที่ดีขึ้นเพื่อให้เกิดการยอมรับนะครับที่ถูกต้องนะครับว่ามอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เป็นพวกดีพวกเถื่อนแล้วนะตอนนี้พวกท่านรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นผลประโยชน์ให้กับมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะ Honda หมายถึงภาพรวมทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับผม นอกจากนี้ทางอเมริกันฮอนด้าก็มีให้ทางร้าน dealer ร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยออกแคมเปญโฆษณาร่วมกันด้วยนะครับคือตัดสินใจเองได้สามารถทำได้ในพื้นที่ได้ร้านใครร้านมันอย่างเงี้ยในพื้นที่ใครพื้นที่มันทำได้โดยเฉพาะใน11รัฐของอเมริกาที่เน้นหลัก11รัฐทางภาคตะวันตกของอเมริกานะครับ ฮอนด้าก็มีเงินไปช่วยสนับสนุนให้อย่างเงี้ย นะครับร้านค้าพวกนี้ก็เลยขายแข่งกันแล้วครับตอนนี้เพื่อทำเป้าทำตัวเลขให้ได้ไง ฮอนด้าก็มีรางวัลทางใจให้ <laughs> ฟังงานเถอะพี่น้องเหมือนบ้านเราเนี่ยเลยเหมือนยุค AP ฮอนด้าใหม่ๆนะครับพี่น้องเนี่ยเหมือนกันเลยโอ้ผมว่านี่มันเป็นนโยบายที่มันชัดเจนของ Honda ที่ทำมานะอันไหนที่เป็นสิ่งดีๆเขาก็ทำมาสานต่ออย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะในการสร้างแบรนด์ของ Honda ในอเมริกานี่จะหนักกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะเป็นยุคเก่าก่อนเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ไม่ได้มีพร้อมอย่างสมัยนี้นะครับผมครับผม เนี่ยก็เป็นความสำคัญพอ Honda หันมา เน้นภาพลักษณ์พวกนี้ทาง dealer เองก็ให้ความสำคัญเห็นดีด้วยอย่างเงี้ยก็มีการ เปิด ใจให้กว้างในการต้อนรับลูกค้านะครับ ทุกอย่างปรับเปลี่ยนหมดมีการอบรมพนักงานมีการอะไรก่อนจะขายต้องมี ยังไงอะไรเงี้ยเรียกว่าทำให้ถูกต้องนะผมว่าแนวทางนี้คือเป็นแนวทางการทำงานของ คนญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ยิ่งไปผสมกับทางคนอเมริกันเนี่ยมันถ้าเข้ากันได้นะมันก็โอเคครับมันก็ดูความ มีลู่ทางที่สดใสขึ้นใน Honda เองก็พยายามปรับให้กับเข้ากับลูกค้าในท้องถิ่นนะครับครับก็อย่างว่านะพอมีจัดกิจกรรมปรับปรุงร้านค้า ร้านตัวแทนจำหน่ายอะไรก็แข่งกันขายแล้วหลายคนหลายร้านก็ใช้เงิน สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรกับลูกค้านะครับ ก็มีการใช้เงินเม็ดเงินที่ Honda สนับสนุนไปทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ร้านค้าสินค้าของตัวเองนะครับมีการแนะนำผลิตภัณฑ์ ของตัวเองออกสู่ชุมชนออกสู่ท้องถิ่น ของร้านนั้นๆตั้งอยู่นะครับพวกนี้ก็เป็นรางวัลทางใจนะครับพอในปีนั้นน่ะยอดขายอะไรกระเตื้องขึ้นดีขึ้นและร้านค้าทุกอย่างก็มีรอยยิ้มนะครับ ทางอเมริกันฮอนด้าก็จัดแคมเปญนี้ครับประมาณปลายปี 2504 หรือ 1961 1962 นะครับประมาณนี้ก็ได้จัดโปรแกรม Holiday in Japan นะครับพา ลูกค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับที่มียอดขายสูงสุด เรียกว่า ทั้งครอบครัวนะครับคือเป็นคู่สมรสกันนะไปเที่ยวไปHoliday in ในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรม แคมเปญส่งเสริมการขายอย่างหนึ่งที่อเมริกันฮอนด้าให้ คืนให้เป็นรางวัลสำหรับร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับเหมือนบ้านเราเหมือนยุค AP Honda เปี้ยเลยพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมันเป็นแนวนโยบายที่ชัดเจนของ Honda นะ และเป็นการมองวิสัยทัศน์ของ ผู้บริหารของ ฮอนด้ายุคนั้นโดยเฉพาะมรซูอิชิโร่ฮอนด้ากับฟูจิซาวะกับ ทาคาชิมะนะครับผมถือว่าเป็นคนที่มองการไกลมากมีวิสัยทัศน์นะครับ เป็นผู้ที่โอ้ หลายอย่างอ่ะเดี๋ยวผมนะครับพี่น้องก็ติดตามฟังเรื่อยๆผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดนะ จากยุคหลังสงครามใหม่ๆมาเนี่ย Honda สามารถทำได้ขนาดนี้ผมถือว่าสุดยอดนะครับ สร้างแบรนด์ให้ขึ้นมาเป็น ระดับโลกเนี่ยมันต้องใช้เวลาที่ยาวนานพอสมควรนะพี่น้องแต่ Honda ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่เลยนะผมว่านะ ไม่ถึง20 ปีอ่ะถ้าพูดจากหลังสงครามมาจริงๆเนี่ยนะรวมทั้งขายในญี่ปุ่นรวมทั้งตลาดที่บุกอเมริกาเนี่ยดูอย่างบุกอเมริกาเนี่ยใช้เวลาไม่กี่ปีแค่นั้นเองนะครับขายผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเนี่ยสามารถฟื้นขึ้นมาได้นะครับพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมเก็บรวบรวมข้อมูลมาได้อย่างนี้นะครับพี่น้องก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ อันไหนที่คิดว่ามีสาระมีประโยชน์ก็เก็บไว้นะพี่น้องก็เรียนรู้กันไปนะครับ ผมเองก็ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับก็เป็นแนวทางในการทำงานในการบริหารองค์กรบริหาร ร้านค้าของท่านนะครับว่าเขามีมันทำมานานแล้วนะฮอนด้าทำมานานแล้วนะอะไรเงี้ยครับผมเนาะ ครับให้กำลังใจผมว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดตามตอนต่อๆไปครับยังอีกยาวไกลครับสำหรับ ฮอนด้าเปลี่ยนโลกยุคบุกอเมริกันเนี่ยนะครับผมสำหรับมา ฮอนด้าบุกในสยามประเทศผมเคยเขียนไปแล้วมีหลายคนถามผมไม่พูดถึงประเทศไทยผม ได้เล่าไปหลายตอนนะครับตอนนานๆแล้วครับหลายปีแล้วก็ลองค้นๆดูในช่อง motobikesolo เนี่ยมีครับผม มีในยุคเก่าๆนะครับย้อนรอยอดีตไปนะครับโอเคครับผม ขอขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะท่านผู้ใดมีอะไรก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้นะครับผมพร้อมที่จะน้อมรับฟังนะครับผมอันไหนที่คิดว่า มันเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านผู้ชมผู้ฟังคนอื่นนะครับผม ก็สามารถเขียนในคอมเมนต์มาได้นะครับ ข้อมูลผมได้มาอย่างนี้ผมก็มาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้ไม่รู้ว่าไหนถูกไหนผิดนะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม